ไถนาฮุดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นาตาหน่อยไถเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะรอวันหว่านข้าวนะครับ ตาหน่อยเฮ็ดแกงจืดไข่น้ำครับผม กับข้าวตอนเย็น นี่ แกงจืดไข่น้ำ ทอดไข่ ทอดไข่แล้วก็เอามาต้มจืด นี่ แกงจืดไข่น้ำ รอให้มันเดือดก่อน ตาหน่อยเพิ่งใส่น้ำลงไป เฮ็ดน้ำซุป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับผม ไข่ที่เฮาทอดแล้ว ก็ใส่ผักกาด ผักกาด ต้นหอม ผักชี กระเทียม ก็ได้ต้มจืดสดร้อนๆแล้วครับ ลูกก็กินได้เด้อพี่น้อง แต่ว่านี่กินข้าวต้มมาแล้ว กินข้าวต้มอยู่บ้านแม่บีเพิ่นมาแล้วนะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอีกเมนูหนึ่งของตาหน่อยเนาะครับ อีกเมนูหนึ่งครับผม ผัดคะน้า ผัดคะน้าปลากระป๋องครับ ตาหน่อยปรุงรสแล้ว เฮ็ดกับข้าวแต่หัวเว็นแน่ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่รสดีนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวให้ผักสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวรอผักสุกแป๊บหนึ่ง อ่ะ ผักเริ่มสุกแล้ว เราชิมดูนิดนึง รสชาติโอเคเลยครับ เราก็ใส่ปลากระป๋องครับผม นี่ ปลากระป๋อง ชอบน้ำก็ใส่น้ำลงไปเลย ใส่ลงไปเลย คนเบาๆครับ คนเบาๆ คนเบาๆ เดี๋ยวเนื้อปลามันเละ เป็นไง น่ากินบ่ครับผม แต่ว่าน้ำอาจสิหลายเนี่ย ราดเข่าครับผม ง่ายๆ เมนูตาหน่อย จบครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกับแพรวาตอนแลงเนาะครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ บ่ได้เอาฮอดซ้อน ไปเอาซ้อนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นไถนา เสียงก็สิดังแน่ กินข้าวจ้าพี่น้อง กินข้าวแลงนำแพรเด้อจ้า เพิ่นไถนาลุงเวท นาแพรไถแล้ว เออ ตาหน่อยผัด นี่ใส่ปลากระป๋อง มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำแพรจ้า ข้าวแลงเด้อนี่ แพรอาบน้ำตะเว็นมื้อนี้แพรย้านไฟดับ เมื่อวานนี้ไฟดับ แพรได้อาบน้ำ 3 ทุ่ม มันฮ้อน เพิ่นก็สิว่าอยู่ดอก ข้อยไถท่งของเจ้า เจ้าก็กินข้าว ข้อยมาไถท่งนี่ เจ้าก็กินข้าวอีก เพิ่นสิว่าอยู่
ลุกขึ้นเร็ว เร็ว เร็ว ลุกขึ้นเร็ว
มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดของส่งให้พี่น้องมื้อนี้ บัดนี้มันคาเทิงไถนาเทิง เมื่อวานเมื่อคืนนี้พายุเข้า อัน ข้าวของเขาเสียหายนิดนึง
พ่อไปแล้ว
นี่ไป
คนดื้อพ่อไปแล้ว
มื้อเช้านี่ล่ะ แพรไปซื้อของมาเตรียมไว้แล้ว จะได้ยินเสียงแพรบ่บุพี่น้อง ได้ยินบ่ โทรศัพท์ตาหน่อยมันมักบ่ค่อยได้ยินเสียงคนว่ะ
โอ้ย เหงื่อออก เหงื่อออก ร้อนเลยลูก ร้อน พี่เน่ร้อน เหงื่อออก เสื้อเปียกเลย
สดฮ้อนๆ
ไปกินข้าวกับแม่
นี่เพิ่นพาเขาไปในบ้านพอดีแม่บีเพิ่นต้มข้าวต้ม แล้วก็เลยเอาข้าวต้มนำแม่บีเพิ่นป้อน สิเบิดถ้วยนึง เรียกว่าเฮ้ยป้อนกับไข่น้ำพ่อเพิ่นนี่ละ เพิ่นกินมาจากบ้านแล้วบ้านย่าแล้วก็เลย กินแล้วก็แล้วเนาะ พอดีเขาไปแม่บีเพิ่นต้มข้าวต้มแล้วพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่นั่นแหละ
แซ่บ แน่มาหาแม่แล้วหาแม่มา โอ้ยนอนกิ่งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะ เอาแล้วทำไมทำไมทำไม ทำไม ทำไม ทำไมทำไม
กินสิแล้วเนาะพี่น้อง กินแบบบ้านๆทุ่งๆนี่ล่ะ
โอ๊ยตาย
บักม่วงน้อยต้นของแพทย์ล่ะ เก็บรอบสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว เหลือต้นนี้หน่วยเดียวม่วงอันอิหยังก่อน อิหยังนะ อิหยังเพื่อน้ำดอกไม้ เพื่อจำบ่ได้ นี่ จะอาบน้ำให้2 รอบแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เข้าบ้านเราจะอาบอีกเพราะว่า เพิ่นเล่นเหงื่อเพิ่นออกแล้วจ้ะพี่น้อง แค่อยากให้เพิ่นนอนสบายโตแค่ก็สิจับเพิ่นอาบน้ำอีกรอบนึง แล้วก็สิพาเพิ่นเข้าห้องเลยบ่ให้เพิ่นออกมาอีก
หมดเด้อหมดหมดหมด
ออกมาอีกเพิ่นก็สิมาเล่นเหงื่อออกอีก จ้ะ สิได้อาบน้ำกันอีก เอานะมื้อคืนนี่ ไฟดับเพื่อที่นอนได้ นอนแล้วแพรก็พัดให้ แพรย้านยุงกัดแม่จ้ะแพรย้านเพิ่นร้อนย้านยุงกัดแพรก็เอาผ้ามาพัดให้ แต่ว่าไฟมันคือไฟตกนี่แหมคือไฟตกน่ะมันหมุนค่อยๆแหมแต่ว่าพัดลมมันก็เย็นเย็นน้อยๆเนาะจ้ะแพรก็เอามาใส่ทางท่อให้เพิ่นท่อให้เพิ่นแล้วบัดนี้ เพิ่นก็นอนได้เพิ่นนอนได้บัดนี้ไฟมาประมาณ เกือบเที่ยงคืนบ่ แล้วอีกหมู่บ้านหนึ่งที่แพรไปถ่ายให้เบิ่งอะไฟบ่ทันได้มาอยู่เท่าปานเนี้ยพี่น้อง ไฟบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ ที่ฝนตกเมื่อวานเนี่ยฮอดขวบแล้วเนี่ยไฟบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ หมู่บ้านที่ว่าหมู่บ้านยายตาหน่อย นี่ล่ะไฟบ่ทันได้มาอยู่ ที่ต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง พายุ บ่รู้ว่ามันสิมาจักมื้อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ แค่ภาวนามื้ออื่นขออย่าให้มีเพราะว่าแพรสิเฮ็ดของ ส่งให้พี่น้อง เทิง ถ้าพายุมามันก็นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวตนคนที่เพิ่นบ้านออกเล้าออก เพิ่นก็จักเพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะเพิ่นก็อาจสิอยู่บ้านญาติบ้านนั่นเพิ่นละแต่ว่าข้าวของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ เฮาก็ มีให้เพิ่น
โอ้ลุกลุก
คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องร่วมบ้านร่วมหยัง ถามสารทุกข์สุขดิบกัน บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอก ขนาด ในตึกใหญ่ๆเขาก็ยังล้มได้เนาะพี่น้อง อันนี้บ้านนอกเฮาสังกะสี มันก็ต้องพัดต้องพังธรรมดาล่ะ แต่ว่า เจ็บใจก็ถ้าเจ็บใจก็เจ็บใจตรงเล่านี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเปียก ก็ต้องมาตากใหม่
เฮ้ยฟันไปไหนหมด
แค่เห็นอัน อยู่ผ่านมาที่บ้านคนนั้น แค่จะตู้จะตนเพิ่นออกเทิงเหล้า ออกเทิงเฮียน แล้วก็ ที่เหลือตนหลายๆก็ หม่องร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตาหน่อยว่าน่ะ หม่องร้านก๋วยเตี๋ยวตาเรื่องที่ตาหน่อยว่า ตู้แช่ตู้หยังของเราก็ยังอยู่ในบ้านอยู่เลยถ้าตกมาอีกมื้อแลงเนี่ยพังเบิด
ผู้ใด
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เฮ็ดใหม่
โอ้
หาเรือตนเราอยู่
ไปก่อน
ไปแล้วบ่ <laughs>
ไปเอานี่อาบน้ำเจ้า
เพชรจะเอานี่อาบน้ำแล้วเพชรจะพาเขาบ้านเลย
ไปสวัสดีครับ